ไม่ต้องใส่แว่นตอนนี้ตัดได้แล้ว
อ๋อค่ะ
เห็นได้ชัดเจนนะเนี่ย
เห็นชัดขึ้นนะคะ
ดูใกล้ๆผมก็เห็นชัดเจน
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมไม่ได้กินดีคอนแทคนะครับ ตอนผมตัดเล็บเนี่ยผมต้องใส่แว่นนะ แต่ตอนนี้ผมทานดีคอนแทคเข้าไปประมาณ2กล่อง ผมเริ่มไม่ต้องใส่แว่นแล้วตัดเล็บได้โดย ครับไม่ต้องใส่ แว่นตอนนี้ตัดได้แล้ว
อ๋อค่ะ
เห็นได้ชัดเจนนะเนี่ย
เห็นชัดขึ้นนะคะ
ดูใกล้ๆผมก็เห็นชัดเจน
ค่ะ
หลังจาก
เมื่อก่อนแบบว่า ต้อเนื้อมันบังตาใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่เมื่อก่อนนี้
มองไม่ชัด
มันจะตัดไม่ได้เลยถ้ามันจะมาตัดเองไม่ได้เราต้องใส่แว่นถึงจะเห็นชัดแต่ตอนนี้
อ๋อ
เห็นชัดเจนมากแล้วครับ
เห็นชัดเจนขึ้นแล้วสามารถตัดเองได้แล้ว
ครับ ได้ครับตอนนี้ตัดเองได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน